กระต่ายพรรณนิภาลุคนี้ทำเอาชาวเน็ตใจละลาย จากไม่เคยชมก็ต้องชมว่าน่ารักมาก ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอดราม่าแทบไม่เว้นวัน แต่เธอก็ก้าวผ่านดราม่ามาได้เสมอสำหรับกระต่ายพรรณนิภา นักร้องสาวที่ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว โดยเราจะเห็นผลงานของเธอผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ มากมาย และได้เห็นภาพสวยๆของเธอได้ที่ Facebook และ IG อยู่เรื่อยๆอีกด้วย ช่วงนี้เธอเจอดราม่าไม่ว่าเธอจะโพสต์ภาพไหนก็เจอดราม่าไปซะหมด แต่ล่าสุดเธอโพสต์ภาพส่วนตัวผ่านโลกโซเชียลในชุดกระโปรงขาวเรียบร้อย แต่งหน้าทำผมเบาๆ พร้อมแคปชั่นว่าอยากให้ตัวเองสวยเหมือนในรูป ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์และบอกว่าสวยอยู่แล้ว บ้างถึงกับบอกว่ารูปนี้น่ารักมาก เราไม่เคยชมกระต่ายเลย ตั้งแต่ติดตามมา แต่รูปนี้เธอน่ารักมากๆเลย สำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ